สวัสดีครับ มาเจอกับทริปเที่ยวกระบี่ EP ที่ 2 นะครับ มากับครอบครัว เอ็นจอย นะครับ นี่นนทจิ แล้วก็คุณพ่อนะครับ บรรยากาศบอกเลยว่าสุดยอด the best มากๆครับผมนี่ อันนี้พี่แมนสลับกล้องมานะครับ ตามโปรแกรมตามแผนที่วางไว้นะครับ พี่แมนจะไปทั้งหมด 9 เกาะนะครับ แต่ทุกคนไปไม่ทันไปได้แค่ 5 เกาะนะครับ มาดูกันว่ามีเกาะอะไรบ้างครับผม ระหว่างเดินทางนะครับ ก็มีการเซลฟี่กันเล็กน้อยนะครับ นี่น้องเบลวิภานะครับ เซลฟี่สวยๆ คุณพ่อคุณแม่นะครับ นี่สวีทหวานแหววอีกครั้งหนึ่ง เกาะแรกที่พี่แมนแวะนะครับ คือเกาะห้องนี่เลยครับนี่
ว้าว
บรรยากาศมันก็ค่อนข้างสวยนะครับ รอบๆ เป็นไงครับทุกคนสวยไหมดูดิ โอ้โห เย็นชื่นใจ มันจะมีสะพานที่ขรุขระนะครับ
ทุกคน ใครเคยเดินผ่านตรงนี้บ้าง นี่ มันจะโครงเพลงโครงเพลง
เสี่ยงต่อการตกมากเลยทุกคนนี่ <laughs> เสียวอยู่นะ ใครที่แบบกลัวๆนะ ก็เสียวอยู่นะจากนั้นเมื่อเกาะห้องเสร็จเราจะไปเกาะต่อไปกันเลยครับผมนี่อันนี้คือระหว่างทางนะครับ ไม่รู้ว่าเกาะอะไรนะอันนี้ไม่ได้อยู่ในโปรแกรมนะครับ แต่มันแบบสวยนะครับพี่แมนเลยถ่ายมาให้ดูนะครับ น้ำนี่เขียวมรกตใสอยู่นะครับ ใสแจ๋วมาก บรรยากาศก็ไม่มีฝนนะครับ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีสำหรับการท่องเที่ยววันนี้เลยครับผม Let's go ดูดิทุกคน ว้าว สวยมาก ฟินสุดๆ ดูทุกคน โอ้โห ใครมีโอกาสแวะมากระบี่ก็แวะมาได้นะครับ นี่น้องไดมอนด์เต้น คือน้องอารมณ์ดีมากทุกคนปกติจะร้องไห้งอแงนะครับ แต่มาเที่ยวรอบนี้ ไม่ระหว่างทางเนี่ยคือไม่ร้องเลยนะครับร่าเริงมากสุดยอด เรามาถึงเกาะที่ 2 แล้วนะครับ อันนี้คือเป็นอ่าวนางนะครับ น้ำใสแจ๋วมากมองเห็นด้านล่างเลย คือแบบสวยครับผมที่เขาถ่ายรูปกันเยอะๆก็คือตรงอ่าวนางนี่แหละครับนี่ กับอ่าวปิเละลากูนนะครับ แต่พี่แมนไม่ได้ไปอ่าวปิเละลากูนนะครับ แวะมาแค่บริเวณตรงอ่าวนางตรงนี้นะครับผม สวยเหมือนกันเป็นแบบน้ำใสเขียวมรกตเลยครับผม นี่ก็เซลฟี่กันไปเยอะนะครับอ่าวตัวนี้บริเวณด้านในจะไม่มีหาดทรายนะครับ มันจะเป็นน้ำที่แบบท่วมมาแบบตื้นๆแบบนี้เลยครับผมครับผมจากนั้นเราก็เดินทางต่อนะครับ ไปยังเกาะต่อไประหว่างทางนะครับ มันจะมีโพรงแบบนี้อยู่นะครับ นี่ทุกคนเดี๋ยวพี่แมนซูมให้ดู เนี่ยมันจะมีโพรงแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรหรือเปล่านะครับ แต่เห็นเขาบอกว่าเป็นของนกนางแอ่นนะครับ เป็นนกนางแอ่นเป็นโพรงของนกเขานะครับ อันนี้เหมือนเดิมครับ ระหว่างทางมันก็จะมีเกาะนะครับที่มีพื้นดิน แต่อันนี้เราจะไม่แวะนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยเป็นเกาะอะไรนะครับ มีพื้นดินด้วยทุกคน นี่ดูดิ มันน่าจะเข้าไปได้นะครับ มาครับผมเกาะต่อมาที่เราจะแวะกันนะครับ นั่นก็คือเกาะเหลาลาดิงนะครับผมมาดูกันว่าเกาะเนี้ยสวยไหมครับผม เกาะนี้นะครับก็มีคนแวะไม่ค่อยเยอะนะครับ มีประมาณ 4-5 ลำนะครับ เป็นเกาะเหลาลาดิงนะครับ เป็นเกาะเล็กๆ น้ำก็ใสอยู่นะครับ สามารถดำน้ำได้นะครับ ผมว่ายน้ำเล่นน้ำได้ ตามที่ระยะเขากำหนดไว้นะครับ นี่ตรงทุ่นเหลืองๆตรงนี้เลยครับผม สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะครับ มีห้องอาบน้ำให้ตรงเกาะเหลาลาดิงนะครับ นี่ก็จะมีเรือขนาดเล็กนะครับ 5-6 ลำ แล้วก็จะมีเรือยอชต์จอดอยู่1ลำนี่ก็จะมีฝรั่งน้องๆหนูๆนะครับว่ายน้ำดำน้ำเล่นกันได้ครับผม ใครที่มาเที่ยวกระบี่ก็ไม่น่าจะพลาดเกาะนี้นะครับนี่อันนี้เป็นน้องแม็กเกอร์นะครับกับครูเลเกาะเหลาลาดิง สามารถว่ายน้ำดำน้ำได้ครับผม เกาะต่อมานะครับที่พี่แมนจะแวะกันนะครับ อันนี้จะเป็นเกาะปอดะครับผม ไม่รู้ว่ามันแปลมาจากอะไรนะครับ เขาเรียกว่าเกาะปอดะ มันจะมีทะเลที่แบบแบ่งเป็น2สีทุกคน เดี๋ยวพี่แมนจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่บอกเลยว่าก่อนถึงเกาะนี่สวยมาก ทุกคนดูท้องฟ้า เป็นไง โอ้โห เติมพลังได้แบบอย่างดีเลยนะ ใครที่แวะมากระบี่นะ เกาะนี้แนะนำเลย เกาะปอดะครับผม ดูดิ บรรยากาศรอบๆ ท้องฟ้าสีครามสวย ดู โอ้ สุดยอด ถึงแล้วครับผมนี่บริเวณเกาะปอดะนะครับ จะมาดูกันว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะไหมนะครับ นี่ครับผมที่พี่แมนบอกว่าแม่น้ำมันจะแบ่งเป็น2สีนะ อันนี้เป็นแบบเขียวอ่อนกับเขียวเข้มนะ ถ้าสังเกตดูดีๆมันจะมีแบบ2สีนะครับ ทะเล2สี นี่ทุกคนสวยงามมาก ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่ดำดูใต้น้ำกันอยู่นะครับ
ทุกคนนี่วิธีการเอาเกือกลงไปที่พื้นอย่างถูกต้องนะครับผม ไป
นี่ครับพี่นนท์ก็เอาน้องไดมอนด์ลงมาเป็นไงเพิ่งตื่นสดชื่น <laughs> จากนั้นก็จะมีสามสาว Powerpuff Girl นะครับ เต้นเพลงอยู่นี่ฝรั่งมองกันเต็มเลยนะครับ สุดยอด Very good ไอ <laughs> เกาะที่เราจะเดินทางต่อมานะครับ ก็จะเป็นเกาะไก่นะครับ ทุกคนดูว่าลักษณะมันเหมือนไก่หรือเปล่าทุกคน แต่พี่แมนมองว่าคล้ายๆอูฐนะ <laughs> ดูดิใครมองว่าเหมือนไก่คอมเมนต์มาครับผม หลังจากดูเกาะไก่กันเรียบร้อยเราก็มาเล่นน้ำกันครับ นี่ <laughs> พี่แมนขึ้นไม่รอดนะครับ ขึ้นไม่รอด
เป็นไง โอ้โห เป็นไง เป็นไง เอา เอาสิอึ๊บอึ๊บนี่
อันนี้จะเป็นคุณพ่อนะครับ ลองดำน้ำดูด้วยบอกเลยว่าข้างล่างนี่สวยงามมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสพี่แมนจะถ่ายไว้ให้ดูรอบหน้านะครับผม นี่อันนี้จะเป็นน้องนนทจินะครับผม ขึ้นมานะครับ บอกเลยว่าเหนื่อยมากแต่คุ้มนะครับดำน้ำดูด้านล่างสวยงามจริงๆ ถ้าเกิดว่ามีพวก GoPro เดี๋ยวพี่แมนจะถ่ายให้ดูครับผม นี่ครับทุกคนถึงกับหมดแรงกันแทบทุกคนเลยนะ นี่ครับผมบรรยากาศตอนเล่นนะครับนี่คุณพ่อก็ดำนะครับ พี่แมนก็ดำอยู่นะครับ น้องนนท์พี่หมูนะครับ น้องบิวนะครับ น้องมิวเล่นกันหมดเลยแม็กเกอร์นะครับ
เอาเลยเดียวอะไรอีกแล้วมันลอยหมดเลยพี่แบบไม่ต้องเกร็งนะพี่ลอยเหมือนเขาไม่ต้องเกร็งนะพี่ แล้วลองก้มดู เอา โอ้ตาย ไม่ได้มันอยาก
ครับผมหลังจากที่เราดำน้ำดูปะการังกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะแวะตรงทะเลแหวกทุกคนแต่ตอนนี้มันไม่แหวกแล้วตอนนี้น้ำมันรวมกันแล้วทุกคนใครจะแวะทะเลแหวกนะครับ ต้องแวะตอนเช้าๆ
ครับกับตันเรือไดมอนด์ ไดมอนด์ กัปตันเรือจะออกเรือแล้วครับผม
เที่ยวกระบี่รอบนี้นะครับ พี่แมนถ่ายให้เป็นช็อตช็อตแบบนี้นะครับ ครั้งหน้าพี่แมนจะถ่ายคลิปเต็มให้ดูนะครับผมเราเที่ยวครบ 5-6 เกาะเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เดินทางกลับมาถึงที่อ่าวนพรัตน์เป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่มันก็จะมีเรือท่าเรือจอดอยู่เยอะนะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับทริปกระบี่รอบนี้นะครับพี่แมนก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่แมนด้วยนะครับ See you คลิปหน้าทริปหน้าครับผม See you.